ล่ะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนสีผม
ต่อไปจะเล่นแต่น้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลอ่อนทุกเดือนนะ
จากพื้นสีผมนะคะ ข้างล่างคือ สีดำเป็นผมเกิดใหม่นะคะ แล้วก็ ข้างนอกตรงปลายเป็นผมที่กัดสีผ่านการย้อมมาหลายสิบตลบพันตลบแล้วนะคะ แล้วก็มาลงสระเป็นเฉดสีชมพูอย่างนี้นะคะ ในกล้องสีสวยมาก แต่ว่าถ้าภาพจริงนะคะ มันจะออกแดงกว่าในกล้องนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำการกลบสีนี้ด้วย เบอริน่า A38 เป็นบรอนซ์อ่อนประกายหม่นนะคะ ไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นสีไหนนะคะ มาลุ้นกันนะคะทำเองค่ะทำเอง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำการบีบค่ะเฮ้ยเหียทำการบีบใส่ในถ้วยผสมค่ะ ผสมเลยค่ะ ผสมเลย บีบแบบหมุนตรงนี้ลงค่ะ หมุนลงหมุนลงไล่เหมือนยาสีฟันนะคะพับลงไปเรื่อยๆเลยไล่ฟองอากาศลงไปเลยนะคะ นี้น้ำยาออกมามันจะเป็น2เฉดนะคะ เป็นขาวๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นผสมประกายหม่นมา ก็คือผสมมาในหลอดแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยา นะคะ น้ำยานี้ชื่อว่าอะไร
เบอริน่าครับ
<laughs> ขายของเหรอคะ
Developer 9% ครับ
โอเค อันนี้ 9% นะคะ
มีให้เลือกเราอยากได้อ่อนหรือได้เข้มก็ได้ 6% 9% 12%
โอเค ต้องผสมให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ เมื่อมันเข้ากันดีแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะต้วยใส่หัวเลยนะคะ เอาต้วยเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เอาหวีหวีไปนะคะ
อะไรเนี่ย
หลังจากเมื่อกี้มันลงโคนนะคะ ตอนนี้ <laughs> มัน ไหลมาที่ปลายแล้วเรียบร้อย
มาเก็บหน้าก่อน
ใจเย็นๆลูก หัวเธอมันสิขาด
ไม่ขาดหรอก เอา
<laughs>
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวต้องจ้างแม่บ้านทำความสะอาดด้วยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้เราก็โปะใส่หมดหัวเลยนะคะ หมดหลอดนะคะ รอว่าให้มันกินสีเข้าไป ตอนนี้เนี่ยมันออกเป็นสีม่วงๆที่ปลายนะคะ เพราะสีม่วงเพิ่งลงสีไปใช่ไหม ทิ้งไว้ประมาณ 20 30 40 นาทีว่าไป รอให้มันแห้งแล้วก็กินสีก่อน
มาตอน 50 นาที
แล้วเราก็จะไปล้างออกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีตอนล้างเสร็จนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ ชุบและสีที่ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ
นี่
จากสีชมพูเมื่อกี้นะคะ
มา
ตอนนี้ก็ได้สีเป็นสีนี้นะคะ
มันไม่หนีมาเลย ทรงผมนี่ได้
ชึบ ออกประกายนะคะ
เอาเจ้าเช็ดงามเลย
เป็นบรอนซ์
อันนี้วะ
ประกาย
เอาเจ้าเช็ดงามเหรอ
หล่อหรือยังคะ ได้สีโดนใจหรือยังคะ เลิศมากค่ะ
สีสวยครับ
ผมคือแหย่แท้
นะ
เห็นมันหน่อย
ด้านหลังนะคะด้านหลัง
เล่นเนี่ยเลย
เป็นประกายสีชมพูข้างในสีน้ำตาลออกมาเทาแอดนะคะ ถ้าใครอยากได้สีนี้ก็ลองทำดูได้เลยนะคะ ทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เอาหวีบออก